สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนลนะคะ พาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ตรงนี้เราเคยมาดูกันแล้วตั้งแต่คลิปก่อนๆนี้นะคะ มีในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งองุ่นนะคะ เรามาอยู่กันที่นครสวรรค์นะคะ ตรงนี้ชื่อว่าไร่
ชอนตะวันค่ะ
ค่ะ
ตกอยู่เยื้องกับวัดหนองป้อง วัดหนองป้องนะคะตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แล้วก็อันนี้คือเจดาด้านะคะ เจ้าของสวนแต่ว่าถ้าจริงๆอ่ะต้องเป็นน้าทองเพราะว่าเจ้าของสวนเนี่ยจะไปไปมามากรุงเทพนครสวรรค์บางทีและองุ่นหรือพืชผลทุกอย่างที่ทำเนี่ย คือน้าทองเป็นคนทำอยู่คนเดียวค่ะ
เราเป็นผู้บริหารจัดการพื้นที่แล้วก็จะมีคนช่วยเราทำ
อ่า แล้วก็ ใช่ก็จะโทรมาถามน้าทองว่าองุ่นเป็นอย่างไร ถ้าอะไรเงี้ยก็จะมาปรึกษาคุณนุช
ค่ะ
ว่า เราจะต้องใส่อะไรใส่ปุ๋ยอะไรซึ่งก็ทำไปแล้วได้ผลมา2รุ่นแล้วค่ะ
ค่ะ
สำหรับอันนี้คือพันธุ์แม่มด ได้ผลมาประมาณออกมาร่วม100 โล ขายไปแล้วเที่ยวเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเที่ยวแรก
ตรงนี้10 ต้น
ตรงนี้ 10ต้นค่ะแถวละ10ต้น 10 ต้นค่ะ
ใช่ แถวละ 10ต้นเพราะว่าความยาวโรงเรือนมันอยู่ที่20เมตรใส่ให้2เมตรต่อต้นก็จะได้20ต้นเลย
ค่ะเป็น
บิ๊กเพอร์เลตใช่
บิ๊กเพเลตนะคะ จะเป็น กลมโตหวานมากหวานกรอบมากใครชิมจะชอบมากค่ะตรงนี้ก็ออกเยอะดกมากค่ะก็ต้องขอบคุณคุณอาทิตย์และก็คุณนุชนะคะที่แนะนำพันธุ์ดีๆพันธุ์องุ่นที่ดีมาให้ค่ะมันคือคนชมชิมแล้วก็ตอนนี้เขาสั่งกันเนี่ย เขาบอกองุ่นออกหรือยังบอกอย่าพึ่งค่ะไว้ทานปลายปีค่ะ
ยังไม่พอ <laughs> ค่ะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยวันนี้ที่เราตัดแต่งกิ่งจะไปให้ผลผลิตในช่วงปีใหม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรามาย้อนกันนิดนึงพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่
ประมาณ35ไร่ค่ะแต่ว่าเราจะทำเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งตอนแรกก็ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆแต่พอดีตอนท่านพ่อหลวงสวรรคต ก็ดูทีวีก็มีแต่การเศรษฐกิจพอเพียงให้เราทำ ก็ค่อยๆทำไปก็ลงลำไยไปประมาณ 300ต้นตอนนั้นก็คิดว่าลงปลูกทิ้งไว้ก่อน
มีลำไย ค่ะ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เขาก็ได้ผลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่างก็จะปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ตรงนี้ก็จะปลูกข
ปลูกข้าว
้าว ข้าวประมาณ2ไร่ค่ะ
ค่ะ
ข้าวนี่ปลูกเราไม่ได้ขายปลูกไว้ให้น้าทองแล้วก็ใครที่เขาไม่ค่อยมีจะ
เรา
อะไรเนี่ย
ทานเองแล้วก็แบ่งกันไป
เราก็ ทานเอง แล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านที่บางคนเขาแบบว่าอ่ะ
ค่ะ
ขอแบ่งไปนิดนึงเราก็ให้เขาเราไม่ขายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จัดสรรในส่วนของบ่อน้ำ
บ่แล้วก็มีสระน้ำสระน้ำนี่เราก็จะมีปลาเยอะเลยมีปลานิลปลายี่สกค่ะ
อืม
หลายๆปานะคะ
นี่คือแนวคิดเลยนะนี่คือถ้าคนที่มองดูแล้วไม่มีพื้นที่อยากจะทำอะไรมาดูในตัวอย่างตรงนี้ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีต้อนรับของทุกคน
ยินดีต้อนรับเลยค่ะเดี๋ยวองุ่นออก ปลายปีมากันนะคะ
<laughs>
มาอุดหนุนได้นะคะไม่ขายแพงค่ะ
ปีนี้จะเริ่มเปิดไร่แต่ก่อนนี่ขายเอง
ขายเอง
แล้วก็ไม่พอขายแต่ปีนี้เราบอกว่าเราจะลองเปิดไร่ให้เข้ามาชมเผื่อใครอยากผ่านไปผ่านมา
ไม่พอด้วย ใช่ให้เข้ามาชม ค่ะ
ประมาณอยู่ประมาณช่วงปลายธันวา
ปลายธันวาต้นมกรา
ต้นมกราอยู่
ก็ถ้ามาปลายธันวาก็จะมีลำไยอ่ะก็จะพอได้ค่ะ
ราวๆนี้
ก็แนะนำแล้วก็ ปรับปรุงดินให้ค่ะ แล้วก็เราปลูกอย่างละ10ต้น10ต้น
ใช่เพราะดินที่นี่ให้ดูดินเป็นดินลูกรังแข็งๆเลยนะ
แล้ว ค่ะดินมันเป็นลูกรังแข็ง
จ้ะ
ถ้าเราปลูกไปเหมือนเราสูญเปล่าค่ะ
เราก็เลยให้ใส่บ่อวงเอา
เราก็เลยเอาบ่อวงมาลงแล้วก็ ปลูกทั้งหมด30ต้น มีแม่มด10ต้นแล้วก็บิ๊กเพเลต10ต้นแล้วก็สกาลอตต้า10ต้นแรกปลูกแค่แม่มด แม่มดนี่ออก2รุ่นแล้วค่ะแต่รุ่นแรกเนี่ยจะยังใหม่ๆยังไม่เท่าไหร่แต่รุ่น2เนี่ยโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่ลูกอย่างเดียวเลยค่ะเป็นร้อยร้อยโลเลยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะแล้วก็หวานกรอบมากมีแต่คนชม ว่าองุ่น ของวนิดาเนี่ยอร่อยหวานกรอบค่ะแล้วก็สำหรับ บิ๊กเพลเลต เขาก็ชอบกันเพราะหวานกรอบเป็นลูกเขียวกลมโตค่ะ
แนะนำเลยเนาะเขียวใหญ่
ค่ะเขียวค่ะส่วนสกาลอตต้านี่ก็เพิ่งมาทีหลังค่ะ
อร่อยใช่ ปีนี้ไม่เท่าไหร่
ยัง ปีนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวดูปลายปีลองมาช่วยกันชมหน่อยนะคะลองมาช่วยกันชิม
<laughs> สกาลอตต้าคือด้วยความดกของเขามากเราจัดการในการซอยผลไม่ค่อยทัน
มา ใช่
มันก็จะเกิดการ
เราจะต้องซอยเขาเยอะๆ
เบียดกันบ้าง
แต่ตอนนี้คนงานน่ะก็กลัวว่าซอยไปเยอะเดี๋ยวจะ
โดนบน
โดนบ่นหรืออะไรบอกไม่บ่นก็พอลูกมันแน่นไปมันก็จะแบบไม่ค่อยดีตอนนี้เราก็เป็นประสบการณ์แล้วไงตอนนี้เราจะไม่หวงแล้วเราก็จะขิบเอาเข้าออกไปเรื่อยๆแหละค่ะ
เริ่มปรับ ค่ะเดี๋ยวเรามาปรับปรุงกันในรอบนี้อีกทีหนึ่ง
ค่ะต้อง ปรับ เราต้องเรียนรู้ค่ะทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ไม่ยากเนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ยากค่ะเพราะว่าไม่ได้ทำค่ะน้าทองค่ะ
คนนี้เก่งอยู่แล้ว
อันนี้เป็นลูกน้องน้าทองค่ะ
<laughs> อันนี้สั่งอย่างเดียวนะคะมีการสั่งและถามกันช่วยกัน
ก็จะโทรมาตลอดแล้วบางทีพอน้าทองบอกอะไรก็จะปรึกษาที่คุณนุชเนี่ยค่ะว่าเอ้ยคุณนุชจะอะไร
ค่ะ
เขาบอกให้ซื้อปุ๋ยเถอะไม่เอาเราคุณส่งมาเหอะเพราะว่ากลัวปุ๋ย
<laughs>
ไม่ถูก
กลัวไม่ถูกกลัวซื้อไม่ถูก
ค่ะ ซื้อไม่ถูกกันแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีปัญหาแล้ว
ลำต้นนี่ใหญ่มากเลย
ค่ะ
ใช
อัน่นี้ลำต้นที่ใหญ่นี่เพราะว่าน้าทองจะดูแลดีและอย่างคุณนุชใส่ปุ๋ยมาให้กี่วันใส่ทีน้าทองไม่เคยพลาดน้ำให้รดยังไงน้าทองจะทำตามนั้นค่ะ แล้วคุณอาทิตย์ก็มาทำเป็นเหมือนเป็นมีโรงเรือนแล้วยังมีทำเป็นมุ้งด้วยแมลงมันก็จะน้อยเหมือนกับแทบจะไม่มีเลยค่ะที่นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นมุ้งกันนกที่เรามาติดให้ในช่วงที่มีผลผลิตเนาะจะได้ไม่ต้องห่อผลให้เหนื่อยเพราะว่าถ้าห่อนี่ห่อไม่ไหวจำนวนมันเยอะมาก
ค่ะ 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 แต่ ตาเขาถี่มากอ่ะแมลงก็
แมลงบางชนิด
แทบจะไม่มีค่ะแทบจะไม่มีเลยค่ะ
เข้าไม่ได้ ค่ะ
ก็โอเคก็ถือว่า
อันนี้คุ้มค่าไหม
คุ้มค่าค่ะ
ที่เรารู้จักกันคุ้มค่าไหม
ดิโอ้ขอบคุณมากที่ได้รู้จักกันค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ด้านที่เราเห็นในภาพนี้นะคะ เป็นส่วนของสวนลำไยค่ะ เป็นลำไยทางภาคเหนือ ซึ่งด้านหลังจะเป็นพื้นที่เขานะคะ เราอยู่ติดกับเขา นี่เป็นบ้านพักนะคะ ก็จะแบ่งโซนสร้างเป็นบ้านพักนะคะ
ข้าวนะคะข้าวที่ปลูกไว้เนี่ยก็ประมาณร่วมๆ2 ไร่อะค่ะ ปลูกอันเนี้ยมาเราไม่ได้ปลูกขายแต่ปลูกเอาไว้ทานกันเองแล้วก็
อันนี้เขาปลูกได้ทั้งปีใช่ไหม
จะ ปลูกทั้งปีค่ะ
ค่ะ
แต่ปีหนึ่งเราปลูก2 ครั้ง ค่ะปลูกสองครั้งอันนี้ก็จะเป็นสระน้ำที่เราจะเก็บน้ำเพื่อไว้ใช้ในการเกษตรด้วยแล้วก็ น้ำ
ส่วนหนึ่งมีบ่อบาดาลด้วย
บาดาล ค่ะบ่อบาดาลเราก็จะเก็บทำไว้ใช้ เราใช้ในครัวเรือนได้เพราะว่าบาดาลที่นี่ชิมได้เลยค่ะ ไม่กร่อยค่ะอร่อยค่ะ
<laughs> ดีนะคะเนี่ยถ้าเราคือยอมรับในการบริหารจัดการในส่วนของการวางพื้นที่ตั้งแต่มีน้ำมีแบ่งโซนไหนเป็นไม้ยืนต้นแบ่งโซนไหนเป็นไม้ที่เราอยากปลูกโซนไหนที่เป็นงาข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือระบบจัดการของที่นี่เขานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอง
มาเกิดมันเอง
เหรอ โอ้ยเต็มเลยนี่ไงเราเห็นไหมเราก็เลี้ยงปลา เยอะนะเนี่ย เราก็ทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การตัดแต่งกิ่งอะค่ะเราจะเลือกตาที่มีลักษณะความอ้วนซึ่งเราจะเรียกว่าตานั้นมันจะเป็นตาดอกนะคะ เลือกตัดเอาไว้3 ถึง 7 ตาแล้วแต่ว่าตาดอกน่ะมันจะอ้วนอยู่ตรงข้อที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าอ้วนอยู่ข้อที่3เราก็ตัดได้ข้อที่3ข้อที่5เราก็ตัดข้อที่5ได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป๊ะตลอดเสมอไปให้รู้จักการสังเกตนะคะลักษณะตาดอกจะต้องอ้วนกลมไม่แหลมเรียวเล็กนะคะ เมื่อเราทำการตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความสะอาดพื้นโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะทำการเปิดน้ำให้ชุ่มเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราทำการงดน้ำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเราดังนั้นพอตัดแต่งกิ่งเสร็จเราก็จะเปิดน้ำ1ครั้งนะคะเอาให้ชุ่มทั่วทั้งโรงเรือนเลยค่ะ เช้านี้นะคะเราเปิดน้ำจนทั่วชุ่มทั้งโรงเรือนนะคะแล้วเราก็ช่วงเย็นเราจะทำการฉีดยาเพื่อทำการล้างตาล้างกิ่งล้างต้นนะคะตัวยาที่ใช้ก็อย่างที่เคยแจ้งไปก็จะมีพวก ยาฆ่าเชื้อรา ยากันหนอนยาเพลี้ยไฟ ไรแดงอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ตัวรอบนี้อาจจะต้องเพิ่มพวกเพลี้ยแป้งและเพลี้ยหอยเนื่องจากเห็นการระบาดตอนที่เราตัดแต่งกิ่งพอดีว่าเห็นอยู่ก็เลยเดี๋ยววันนี้พ่นซะทีเดียวเลยอัตราการพ่นนะคะเราก็จะพ่นเต็มโดสของตัวที่กำกับไว้ข้างขวดนะคะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงการแต่งกิ่งใหม่ก็เลยพ่นเต็มโดสได้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าปลายกิ่งที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ จะมีหยดน้ำหยดออกมา นั่นหมายความว่ามันมีความสมบูรณ์นะคะ ในการที่เราเป็นข้อสังเกตได้ว่ามีความสมบูรณ์ในการที่เราตัดแต่งกิ่ง โอกาสที่จะได้ช่อดอกก็จะมีเยอะนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้แนะนำนะคะน้าทองคนที่ดูแลสวนองุ่นของ
ครับผม
ไร่ที่นี่นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นผู้ดูแลทุกอย่างเลยในสวนองุ่นรดน้ำพ่นยา ดูแลจัดกิ่งแต่งกิ่งจนออกลูกเลย ฝีมือคนนี้เก่งมาก
ครับ
ใช่ เคยทำไหม
ไม่เคย <laughs> เพิ่งครั้งแรกเลย
ไม่เคย <laughs> เคยเราปกติแถบนี้จะมีแต่ไร่มันใช่ไหมคะทำแต่ไร่มันนี่ก็คือ
ใช่ไร่มัน หนาข้าวพวกอะไร
นาข้าวพวกนี้ถนัดแล้วก็มาเริ่มทำองุ่น ตอนนี้ก็เก่งแล้วเพราะได้ผลผลิตไปแล้ว
ครับ
ใช่นะคะ
ครับ
อันนี้วันนี้เดี๋ยวของเราคือตัวล้างตากิ่งเนาะ
ครับ
ก็จะมีตัวนี้ค่ะ เชื้อรา
ใช่
นี้รอบแรกอ่ะฉีดเต็มโดสเลย อันนี้ก็จะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัม
ครับ
น้ำ 20 ลิตรนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟลายแดง เพลี้ยไฟลายแดงนะคะ ก็จะเป็น 10 ซีซี
PCC
ถ้าไม่นานนะทองดูตรงนี้ได้ ดูตัวโดสเต็ม 10 ซีซี
ครับครับ
ตัวนี้เป็นหนอน
ใช่
เป็นใช้ตัวพวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราฉีดกันไว้ก็จะเป็น 30 ซีซี เพราะตรงนี้บอกเลย 30 ซีซี
30 ซีซี
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลี้ยไฟอีกตัวหนึ่งที่มันช่วยได้ อันนี้ใส่ 30 ซีซีเท่ากัน
30 ซีซีสองอย่างนี้อันนั้น
ใช่ อันนี้ 30 30 อันนี้
3ช้อน
3 ช้อน
นี่10
อันนี้ 10 ซีซี
10 ครับ
อันเนี้ยช่วงเนี้ยคือเราเพิ่งล้างต้นใหม่ๆ รอบนี้ต้นมันมีเพลี้ยมีอะไรขอวันเว้นวันสัก 2 รอบ
วันเว้นวัน ครับ ครับ
2 หรือ 3 รอบก็ได้
ครับ
ก่อน
สักสามรอบเนี่ยได้ครับ
ได้ก่อนแตกดอก
ครับ
ก็เดี๋ยวหยุดจากนี้แล้วเดี๋ยวเรามาหนูบอกมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นตัวช่วยที่ทำให้แตกตาได้ดีขึ้น แต่ไม่ได้เกี่ยวกับออกดอก คือช่วยให้แตกเสมอกันใช่
ให้แตกแตกเสมอ
รอบนี้เราใช้พ่นเลย เพราะน้าทองเพราะกิ่งมันเยอะ
พ่น
ป้ายไม่ไหว
ครั้งเดียว
ใช่ ครั้งเดียว คือใช้ 200 ซีซี น้ำ 20 ลิตร ตามอัตราข้างฉลาก
ครับ
แล้วเราก็พ่นตอนเช้าก่อนแดดออก พ่นได้เลยครั้งเดียวพอ ได้ค่ะ ค่ะสำหรับไร่ชอนตะวันนี้นะคะ วันนี้เราก็ทำเป็นการเสร็จสิ้นเสร็จกระบวนการในงานของการตัดแต่งกิ่ง เมื่อวาน 31 สิงหาคม ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อย วันนี้ 1 กันยายนเริ่มให้น้ำเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วหลังจากนี้อายุก็คงจะประมาณ 120 วัน หรือประมาณช่วงปีใหม่ของปี 68 นะคะ ก็จะได้เห็นผลผลิตกัน เดี๋ยวยังไงจะมาติดฝากให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะคะ จะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ในส่วนของวันนี้นั้นทางช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนลนะคะ ก็ขอฝากงานเกี่ยวกับการทำโรงเรือนองุ่น การปลูกองุ่น การดูแลนะคะ ของเรารับทำเต็มกระบวนการนะคะ ตั้งแต่ติดตั้งโรงเรือนจนปลูกต้น แล้วก็พร้อมดูแลกันจนถึงการออกผลผลิตนะคะ อย่างไรก็ตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ